แตงโม <laughs> แตงโมแก่สิมาแกงใส่ฮวก
แซ่บเด้อสิบอกให้
<laughs>
หวานอร่อย
เอามาแกงฮวกใส่แตงโม ใส่เครื่องแล้วจ้ะ
บ่ใส่บักแตงก่อนใส่เครื่องใส่พริกกระเทียม
พริกกระเทียม
อืมฮวกทันเอามาใส่เหลืองเอาบักแตงอันนี้จักหน่อยก่อนเอาฮวกใส่มันเป็น
มันสิหวานเนาะ
หวานนั่นแหล้วถูกใจยายแท้อยากมาแต่ละมื้อแล้วเลาเว้าอยู่แต่เที่ยที่แรกพู้นแต่เก่ามันคือเอามาขายอยู่เพิ่นว่า
มันสิยากคักว่าจ้ะ
อืมแต่เก่ามันก็เอามายามนี้ล่ะแล้วก็เอาฮวกมาก่อน
วันนี้เสนอเมนูแกงฮวกใส่แตงโม บ่แม่นแตงโมน้อยเดะแตงโมสุก ฝานเอาเปลือกมัน
ปานนี้ล่ะ
ฝานเอาเปลือกนอกมัน
กินทั้งฮวกทั้งในบ่ได้กินเด้ยา
เครื่องเราก็ใส่ตำพริกกระเทียม ตำพริกกระเทียม เดี๋ยวรอปรุง ฮวกทันได้ใส่ เก็บผักอีตู่ก่อน ไปใส่แกงฮวก เด็ดให้มันแตก หอม
เอาฮวกใส่
ใส่ฮวกลงไปบัดนี้หม้อเดือดละ
บ่เฮ็ดเบิดบ่ใส่เบิดเดะใส่เท่านั้น
บ่เออส่ำนั้นก็พอละ บ่กินดอกฮวกกินแต่บักแตงคือเก่าหั้นล่ะ
ใส่กันเบิดเท่านั้น สิแกงนำส้มให้เลานะใส่ล่ะผงชูรส
ปรุงเครื่องบัด
ใส่ผงชูรส
ใส่ชูรส น้ำปลาแดกบ่
อืมมันหวานบักแตงโมแล้วเนาะ
พอแล้วส่ำนั้นแตงโมก็หวานละ
ไข่น้ำปลาแดกใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
น้ำปลาแดกใส่แล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยละใส่ผักอีตู่บัดนี้
เดี๋ยวผักอีตู่
ใส่ผักอีตู่บัดนี้สุกแล้ว ซิมเรียบร้อยแล้วแซ่บ
ไว้ใจกินนะ
แกงฮวกใส่บักแตงโม
ให้เพิ่งเพิ่นดอกคำนี้เพิ่นก็เอามา น้อยกว่านี้ก็มี
แซ่บ
เอาเบิด
เก็บผักเก็บหยัง
<laughs>
มาส่งอาหาร
บ่ มีทุกรุ่นเลย